สวัสดีครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะครับ จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู อ่าของหายากนะครับ ตามมาเลยนะ มาดูฮะ นี่ เก็บไว้นี่ครับ ดูครับ
นี่ เจ้าปลาไหลสีทอง โตขึ้นเยอะเลยครับ นี่นะ ปลาไหลนานะครับ แต่ออกเป็นสีทองเนาะ อ่านี่นะครับ มีอยู่สองตัวนะ คู่กันครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะ ล้างถังให้เขานะครับ จะจับขึ้นมาให้ดูกันเนาะก็ผม จะล้างถังให้ เขาเดือนละครั้งนะครับ
อ่ะก็นี่นะครับน้องสัตว์เลี้ยงของผมนะครับ ชื่อว่าน้องพบทองตัวใหญ่นะพบทองครับ แล้วก็ตัวเล็กชื่อว่าพบพลอยนะครับ ปกติผมจะมีสามตัวนะที่เลี้ยงด้วยกันอยู่ก็จะเกือบปีแล้วครับ แต่ว่าอ่า ตัวหนึ่งมันตายไปเนาะเนื่องจากบ่อมันรั่วแล้วก็น้ำมันแห้งนะ แล้วผมไม่ได้มาดูนานนะครับ กลับมาดูอีกทีก็เลยตายไปตัวหนึ่งนะครับ ก็เสียดายเนาะ ก็ได้มาจากการดักกระบอกปลาไหลนะครับ ดักบังลันเนาะทางนี้ก็หายากนะครับ มีเรื่องเล่านะครับ คือ แต่ตอนได้มาตัวแรกเนี่ยครั้งแรกเนี่ยขอชื่อว่าเจ้าพบทองอะครับ ก็เป็นที่ฮือฮากันบ้างเลย เป็นที่ฮือฮากันมากๆเลยนะครับ แถวละแวกบ้านเนี่ยเนาะเพราะว่า ต่างๆคนก็ต่างไม่เคยเห็นกันนะ ก็มีพี่ๆน้องๆเพื่อนบ้านเนี่ยก็เวียนมาดูกัน บ่อยๆเรื่อยๆเลยฮะไม่จบไม่สิ้นเลยแล้วก็ จนมีพี่ๆนักข่าวท้องถิ่นแถวบ้านจังหวัดตราดนะครับ พี่เขาไม่ได้ทำ พี่เขาได้มาทำข่าวไปเนาะเกี่ยวกับการดัก และได้ปลาไหลสีทองเนี่ยครับ ก็พอข่าวออกไป อ ออกอากาศช่องพื้นบ้านไปครับ ก็ มีคนแปลกหน้าก็ขอเข้ามาดูมาอะไรกันอยู่ เยอะอยู่ครับ แล้วก็มี ผู้ชายนะครับรถเก๋งมาจอด แล้วก็ขอเข้ามาดูแล้วเขาขอซื้อผมนะครับ ตอนแรก ให้ราคาเจ้าตอนที่ผมได้เจ้าพบทองมาตัวหนึ่งอ่ะเขาให้ราคาผมหมื่นหนึ่งผมก็ ตกใจว่าอุ้ยทำไมซื้อแพงนะแต่พอผมใจผมอ่ะตอนแรกตั้งใจว่าไม่ได้อยากขายนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเคยได้มาตัวเดียวเนาะแล้วก็ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับเพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะกับการได้เห็นตัวเป็นเป็น ไอ้ปลาไหลเผือกปลาไหลทองเนี่ยครับเพราะว่าปกติก็เคยเห็นแต่ในทีวีบ้างเนาะแต่พอมาเจอมาได้ เองเนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็ตัดสินใจว่าไม่ขายก็บอกก็บอกกับเขาอายุประมาณกลางๆคนนะฮะน่าจะสักสี่สิบได้ก็บอกว่าผมไม่ได้ขายครับผมจะอยากจะเอาไว้เลี้ยงเอง แล้วเขาก็ให้ถึงหมื่นห้านะ ตื้อผมจะเอาไว้แล้วแล้วผมก็ยังไงผมก็ไม่ขายไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ผมไม่ขายเนาะก็ พอหลังจากเขากลับไปครับ แล้วผมก็เลยเริ่มพอได้ตัวแรกมาแล้วปุ๊บก็ได้พบเงินมาอีก แล้วพอตัวสุดท้าย ได้เจ้าพบพลอยใหม่ก็เลยกลายเป็นสามตัว ทีนี้ผมก็คิดว่าโคตรเสียดายเลยนะ น่าจะขายไปตั้งแต่แรกนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าใครมาซื้อเนี่ยก็ขายแล้วครับ เพราะว่าได้หลายตัวแล้วเนาะ ก็มาอยู่กับผมเนี่ยก็นานแล้วนะครับ น่าจะอายุที่มาอยู่กับผมเนี่ยก็สักประมาณน่าจะปีได้แล้วนะ จากที่ดักกระบอกได้มานะครับ ก็เก็บเขาแล้วก็เลี้ยงไว้มาตลอดให้กินเนี่ยเป็นปลาสดนะครับ แล้วก็สับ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 ให้ละเอียดเนาะแล้วก็ให้เขากิน วันละครั้งนะครับ ก็เขาก็โตดีเรื่อยๆเนาะ ก็ตั้งแต่ตอนได้มาเนี่ยพวก พบทองเนี่ยตัวตัวเท่ากับไอตัวนี้เองนะ ตัวเล็กเนี่ยครับ แล้วก็ให้กิน เรื่อยๆ กินจนอ้วนจนใหญ่ขนาดนี้เลยฮะ และตัวเนี้ยได้มาทีหลังเนาะพบพลอยครับ ปกติสามตัวของผมที่มีก็จะเป็นพบเงินกับพบทองอ่ะครับ ตัวจะเท่ากันแล้วก็พบพลอยตัวได้มาทีหลังเนาะ ก็มีพี่น้องสามตัวแต่เสียดายนะครับ ตายไปตัวหนึ่งเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะช่วงนี้อากาศทางตราดเนี่ยฝนเริ่มตกบ่อยขึ้นนะครับการถ่ายทำคลิปวิดีโอหาปลาหาอะไรพวกนี้ก็ช่วงนี้ก็ถ่ายทำยากเนาะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆนะครับถ้ามีโอกาสมีจังหวะดีๆเนาะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเอา เจ้าพี่น้องสองตัวนี้ไปปล่อยบ่อด้วยกันนะครับเพราะว่าล้างบ่อก็เสร็จแล้วเนาะ ไปครับ
เลี้ยงจนเริ่มเชื่องแล้วนะ จับตัวสัมผัสตัวได้ปกติจน เขาไม่ค่อยจะ ตกใจอะไรแล้วครับนี่ หลายๆคนก็บอกว่า น่าจะเอาขี้เลนขี้ตมมาใส่ไว้ให้เขาเนาะเขาจะได้อยู่แบบธรรมชาตินะครับ ซึ่ง ผมก็ทดลองมาแล้วนะ การเลี้ยงแบบนี้ครับเขาก็โตดีนะ แล้วก็ สะอาดเราก็ได้ดูเขาอยู่เรื่อยๆเนาะเพราะว่าถ้าเลี้ยงแบบ ขี้ตมเนี่ยเขาก็จะมุดขี้ตมแล้วก็ยากต่อการทำความสะอาดเนาะเพราะว่าถ้าเอาขี้ตมมาอยู่อย่างเงี้ยสักพักหนึ่งมันก็จะเหม็นจะเน่านะครับ ซึ่งการเลี้ยงให้เขาอยู่แบบนี้ครับเขาก็อยู่ได้ปกติเลย แล้วก็ถ่ายน้ำให้เขาเดือนละครั้งครับ เขาก็โตของเขาเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเอาเจ้าตัวเล็กมากันก่อน ตัวเล็กเนี่ยมาทีหลังนะครับ ก็ จะยังไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่เนาะจะออกลูกตกใจ เยอะนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ชื่อพบพลอยนะครับ สังเกตว่าตาเขาจะแดงกล่ำทั้งคู่เลยนะ แบบนี้ปึ๊บ ก็เสียดายนะครับ คือพลาดไม่ได้มาดูบ่อแล้วบ่อมันรั่วก็เลยตายไปสักตัวหนึ่งเนาะไม่งั้นก็มีสามตัวครบนะครับพบเงินพบทองแล้วก็พบพลอยเนาะตอนนี้ก็เหลือแค่สอง พบทองกับพบพลอยนะครับ แล้วพอผมใส่น้ำสะอาดล้างบ่อไปแบบนี้แล้วครับ ผมก็จะเอา ไอเนี้ยเขาเรียกทางตราดเขาเรียกอะไร จอกเนาะ ใส่ให้เขาไปอยู่เป็นที่หลบที่กันเขาบ้างครับ ไม่ให้มัน ดูโล่งเกินไปเนาะ อ่ะโอเค ก็เรียบร้อยนะครับ การถ่ายน้ำถ่ายอะไรเขาเนาะก็ถ่ายให้ดูเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ